อ่ะอ่านละอ่านละ
เออ กราบ กราบสวัสดีทุกทุกท่านไม่ ดู กราบสวัสดีทุกทุกคนทุกท่านด้วยเอ่อวันนี้ อย่าขำอย่าขำดิ
ไม่
อย่าขำดิ หลาย เอ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้มึงบอกว่า
เอ่อคุณจะทำอะไรผมว่าอ้าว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  อ้าวเฮ้ย
เอาต่อเลย
ไอสัตว์หยุดอ่านแล้วอ่านไปเลยเหี้ยอ่านใหม่เลยไอสัตว์อยู่ดิเหี้ยแล้วส่งมาด้วยเลย
ก็ กล่าวสวัสดีทุก ทุกทุกคนด้วยนะครับแต่ ผมมาในฐานะของเอ่อ ซูมิเซนะวันนี้ก็อยู่อยู่ในช่วงของ การพักงาน
กูมีเซเลน่าบ้านพ่อมึงอะไอ้นี่มันลูกสาวกู
เอออะไรแต่
เหี้ย
จะบอกก่อนจะบอกไว้ก่อนไง
เล่า สาวกูไอ้สัตว์ ลูกสาวกูไอ้
มารับบทในช่วงของเลเลสานะครับ
ลูกสาวกู
อย่าอย่าอย่าไม่ดีไม่ดีเนาะไม่ดี
ลูกสาวกู ลูกสาวกู
ไม่
ผมมารับบทในฐานะของเลสานะครับ
ไม่ไม่
ลูกสาวกู
ไอ้ยอย่าพูด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้วันนี้เรามาทำอะไร
ลูกสาวกู
วันนี้เรามาทำอะไร
เอ่อ เอ่อกระผมไอ้ย
ลูกสาวกู
เอ่อคุณมีอะไรที่จะแนะนำว่าคุณจะทำอะไรหรือเปล่าครับ
เดี๋ยวคลิปไปสัตว์ไอ้ลูกสาวกูลูกสาว ไอ้ดาว
วันนี้มาดิสอันแดดเนี่ย
เอ่อ
ไอ้สัตว์ไม่ของไอ้เหี้ยเราลืม
วันนี้มาดิสอันแดด
เอ่อคุณมาลีมีมีมีอะไรที่จะแบบให้ให้ทำให้ทำอะไรหรือเปล่านึกว่าแบบ
กูบอกให้หยุดอัดคลิปก่อนไอ้เหี้ย
อ้าว
ไอ้หน้าหนัง
เออไม่ไม่วันนี้เรามีกิจกรรมไงมีมีกิจกรรมมาทำดิสอันแดดเนี่ย
ไปหมดเลย
อ๋อ กิจกรรมกิจกรรมวันนี้ของคุณเบสคืออะไรงั้นหรือครับ
เอาไว้อัดหยุดอัดก่อน
ดิสอันแดดลืมบัวใคร อ่าเริ่มเลยอ่า
อ่าอ่า อ่า
แนะนำดิ
<laughs> อยากขำดิ
อ่าเอาเลย
โอ้ยตายตายตาย
ดูดีพี่น้องประชาชน
อ่ะ
อ่าเอาเริ่มเลยเริ่มเลยเอาเริ่มเลย
โอ้ยตายโอเค เก่งจะพูดอยู่แย่งพูดได้ยังเนี่ย โอเค
เอาพูดดิ
อืม
อ่ะ กราบสวัสดี ทุกคนที่อยู่ในนี้ด้วยกระกระผมมีนามว่าซูมิเซนะนะครับก็ เอ่อ
เรามาทำอะไร
ทำเหี้ยอะไรกูวะ
เรามาทำอะไร
เอามาไป
กังวลอยู่ อ๋อ